จะมีการ มีใบเฮ็ดบัตรอนุโมทนาบัตรบ่ ไปลดหย่อนภาษีได้นะคะ สำหรับผู้ใดอยากได้ไป ค่ะค่ะค่ะโอ้วัดตะวันใด
เอา มาทางนี้บาท คุณยาย เพื่อบ่ได้ไม่สวรรค์มานั่งถอดออกมาแต่แม่ ถอดออกมา อันนี้ใส่ปัจจัยจะได้ว่าเพิ่นปัจจัย ถอดออกมาจากถุงเสือไม่ใส่ไปไม่ละร้อย200ไม่ละพันกับบ่เป็นหยังกันห้ามบ่ฟัง อย่าไปใส่ไม้เดียวเด้อคันที่สามไม้ถอดออกเหลือสองไม้ คันมีไม้หนึ่งไปขอมาเพิ่มอีกสองไม้ บาทนี้เฮาสิได้บาทนี้ไม้หนึ่ง เฮาเคยไปเฮ็ดแต่บุญอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรสิเบื่อ อุทิศให้เจ้าของนำบาดนี้ไม้หนึ่งอุทิศเจ้าของ ไม้หนึ่งอุทิศเจ้ากรรมนายเวรแม่นบ่ล่ะ ไม่ไปเอาแม่ไปเอาแม่ เอาเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยเข้าไปเลยต้นเงินเข้าไปเลยเอาดนตรีครับดนตรี ให้ของเราอ่ะ อันนี้ ชุดเดียวกันไหม เอาประจำที่ปั๊บขบวนก่อนครับผมก็รู้ว่าเป็นอะไรบ้างไหนเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ไปถามสอบถามสอบถาม เอาที่ฝั่งน้ำ ต้นเงินต้นเงิน คุณพ่อท่านนายก คุณพ่อทารก ลงมาเอาไป กันนะ กำนัน ลงมาเชิญลงมาด้านประรำพิธีแล้วนิมนต์พระสงฆ์ขึ้นอาสน์สงฆ์ มารอรับต้นเงินนะครับ คุณพ่อนายกแล้วก็นิมนต์พระคุณเจ้าขึ้นอาสน์สงฆ์ จุดเย็นๆเถอะครับเย็นๆเถอะ เอาตั้งขบวนเอาช่วงที่รอยกผ้าไตรขึ้นนะครับแค่พวกคนได้บัตรยกผ้าไตรขึ้น ผมจะพากล่าวว่ายกผ้าไตรขึ้นอย่าเฝ้ายกยกขึ้นในผ้าบ้าน ให้ฟังคู่เลยนะคู่ใหญ่เลยดิ เอา สาธุ ผ้าไตรดอกไม้ธูปเทียน ของข้าพเจ้านี้ เป็นของบริสุทธิ์ ด้วยความดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ขอบูชาแด่พระพุทธ ขอบูชาแด่พระธรรม น้อมนำถวายแด่พระสงฆ์ จิตจำนง ตรงแก่พระนิพพาน ขอให้พ้นวงแก้ว ขอให้ข้าพเจ้าจากดวงมาร ขอให้พ้นศาสนาพระศรีอาน ในอนาคตการ เบื้องหน้านี้เถิด สาธุ บาทนี้ไปยืนตากแดดแน่ไปอยู่ด้านหน้าโบสถ์ก็จะได้ ลุกไปยืนตากแดดอยู่พร้อมกัน เอาเงินกำลัง
เจ้าอย่าว่าแดด ต้องว่าเดือนไหน
19 ค่ำ 15 ค่ำ มันบ่แจ้ง
คันว่าแดดเพิ่นบ่อยากลุก แดดไหนดีดีมื้อนี้ เอาลูกเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะเพิ่นมาอนุโมทนาเทวดาเพิ่นกล้าเปิด
ขอบคุณค่ะ
ข้าเพิ่นก็มาอยู่ด้านหน้า สถานที่กว้างครับ